เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Last Light ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Lite นะ นี่ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับมือถือเช่นเคย มา เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตะลุยสักวันหนึ่งครับในเซิร์ฟนี้เนี่ย แล้วก็ ข้างหน้าเราก็มีคน เดี๋ยวไปจัดสักหน่อย แต่นี้ก็เพิ่งลงมาเลยครับ แล้วก็เพิ่งมีแค่ลูกซอง แล้วก็ลูกโม่ มาลองยิงดู นี่เห็นละ ดูดิ ไอ้นี่คือ กำลังโดนหมูไล่เลย แล้วก็ป้าง และเรียบร้อยครับ เอาดิ อันนี้คือศพแรก นี่ไง ผมได้เข้ามาเล่นในมือถือนี่คือกี่วันแล้ววะเนี่ย แล้วก็ยิงไป เฮ้ย ตอนนี้ใน minimap เหมือนกับมันจะขยับอยู่นะ นี่มาละ เอาว่า เราได้บวกต่อแล้วครับ โอ้ย ในรอบนี้มันก็มีกลเบาด้วยนะ แล้วก็ปั้งโว้ย มันต้องอย่างนี้ดิ แล้วก็ร่วงเลยครับเม็ดเดียว มันต้องอย่างนี้ โอ้โห แล้วก็ไม่ drop กลเบามา ปะแต่ก็แค่นี้พอ มา เดี๋ยวเราก็จะปีนไปขึ้นบนบ้านมันครับ แล้วก็ปีนจากทางนี้เลย เฟิร์บ และก็ขึ้นป้าย นี่ เดี๋ยวมาลองดิฟดูครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า แต่ก็ลองดู เดี๋ยวมันเปิดมาแล้วก็วิ่งเข้าใส่เลย นี่ เฮ้ย มาแล้ว ฟึบเฮ้ย แล้วก็สวยครับ แล้วก็เข้ามาได้ละ โอ้โหยมันต้องอย่างนี้ ผมได้ปืนมา เอาดิ และก็เรียบร้อยสายแล้วพ่อหนุ่ม นี่ไง โอเค แล้วก็สวยครับในห้องในนี่คือ มันไม่ได้ใส่ไอ้โค้ดล็อกนะ อย่างนี้เราก็ได้ของมา แต่เราก็จะ raid ไม่ได้ครับ ถึงจะ raid build มันเจาะไม่ได้นะ อันนี้มันก็ยัง raid ไม่ได้เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บของมา แล้วก็เอาให้หมดเลย นี่ แต่มันก็ดีครับที่เป็นเซิร์ฟจัดอันดับนี่คือเราสามารถฆ่าตัวตายแล้วก็ออกไปได้นะ แล้วก็เก็บของมา เดี๋ยวเราก็มาลองฆ่าตัวตายดูเลยก็เดี๋ยวมาดูว่าจะมีของอะไรตกเปล่า เก็บมา โอ้ย มาแล้ว แล้วก็ป้อ เรียบร้อยครับ มา ตอนนี้ของทั้งหมดก็อยู่ในตัวผมละ เดี๋ยวเราก็มาลองฆ่าตัวตายดู ตอนนี้ขออย่างเดียวครับ ขอให้ฟาร์มาสไม่ตกพอนะ ของดีที่สุดละอุ้ย แล้วก็สวย ของไม่ตกด้วย เอาว่ะ แล้วก็รอดมา ไปครับ ตอนนี้เราก็มาใช้ฟาร์มาร์ทเลย เราได้ของดีมาแล้วก็ใช้เลย เดี๋ยวไปบ้านมันก่อนนะ เมื่อกี้ผมจอดจักรยานไว้ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวไปเอาอะไรก็เดี๋ยวไปล่ากัน ไป ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมดวงๆว่ะ ไม่รู้ว่าจะเล่นไหวเปล่า ไป ลองสโคปเล่นดูครับ แต่ก็นี่พอยิงได้นะ โอ้ย ตรงนี้มีคน แล้วก็ร่วงครับ เอาดิ โอ้โห เก็บมา แล้วก็ ปืนไม่ drop มานะ แต่ได้ของอย่างอื่นมา เดี๋ยวพันยาแป๊บหนึ่ง ตรงนี้คือหลายคนมากอะใน minimap เนี่ย ไม่รู้ว่ามัน on อยู่เปล่า แล้วก็ร่วงป้าย เอาดิ โอ้ย อุ้ย แล้วก็ร่วงครับ เอาดิ ตอนนี้ร่วงสอง เดี๋ยวว่าปืนจะ drop เปล่า โอ้โห แล้วตัวนี้คือปืนไม่ drop มานะ แต่ว่าคนนี้ก็ต้องมีแล้วป่ะ แล้วก็ป้าง โอ้โห คนนี้ก็เหมือนเดิม เราไม่ได้ปืนมาว่ะ แต่ก็ได้ของอย่างอื่นมา แต่ก็เก็บมา มาอยู่เล่นต่อเลย และก็ร่วงป้าย เอาดิ แล้วก็ทันอยู่ ตอนนี้คือเพื่อนเราโดนขังไปละ เพราะว่าเมื่อกี้นี่คือออฟไปนะ ไม่รู้ว่าหลุดหรือว่ายังไงเนี่ย แต่ก็มันขังไปเลยครับ เพราะว่าในเซิร์ฟนี้คือเรายิงไปบางทีของก็ไม่ตกนะ มันก็กะว่าจะขโมยเลยเนี่ย นี่ แต่ก็เพื่อนหลุดไปแล้วเนี่ย วะเดี๋ยวเราก็อยู่ยิงเลย เอาว่าแล้วดูดิ มันยิงผมมาเฮ้ย แล้วก็ร่วงครับ โอ้โห ไอ้พวกนี้คือจู่โจมว่ะ คนหนึ่งนี่คือกลิ้งเข้ามาเลยก็อีกคนนี่คือระยะไกล มา พันยาแป๊บ เฮ้ย ไอ้นี่ชุบป่ะ เฮ้ย เอ้า แล้วปืนบั๊กเลยเนี่ย ชิบหายละ มาลุกมาเลยเนี่ย จังหวะนี้ถอยยาว เมื่อกี้คือผมถือปืนนะ แต่ก็มันสลับให้เองอะ เอาเรื่อง โอเค แต่ก็ตอนนี้ก็ปกติละ มา และก็ร่วงป้าย คนหนึ่งครับ นี่เอาดิโอเค มันต้องอย่างนี้ดิ และก็ป้างเรียบร้อย และก็โหเหมือนเดิมว่า ปืนไม่ drop มา เอาเรื่องจริง ป่ะผมว่าเราก็ไปดีกว่านะ เดี๋ยวต่อได้ตายแน่ ตอนนี้ข้างหน้าเรามีคนครับ มันมีอันนี้ขยับอยู่นะนี่ไงเห็นละ มาแล้วครับ และก็ร่วงป้าย
Don't hit me. I'm on your side.
อันนี้ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะช้าว่ะเพราะว่า ไม่ได้เล่นหลายวันเลย รู้สึกว่าไม่ค่อยขยับเลยเล่นเนี่ย แล้วก็ต้องเล่นบ่อยๆครับถึงมันจะเข้ามือเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะตอนนี้ก็ของเยอะละ ยิงไปก็ได้แต่เกราะมาเลย ตอนนี้ข้างหน้าเราครับดูดิ แล้วใน minimap นี่คือมันเป็นจุดสีแดงเลยว่ะ แสดงว่าเป็นคนที่อันตราย มาเดี๋ยวมาลองดู เราก็มีปืน FAMAS ละ และก็ร่วงป้ายนี่ไงผู้เล่นอันตราย จะมีของอะไรไหม อุ้ยแล้วก็กางเกงเหล็กด้วย เฮ้ยแล้วมัน drop มานะกางเกงเหล็กแล้วก็ ปืนไม่ drop มานะแต่ก็ได้แค่กางเกงแหละ แต่ก็ดีเลยครับปะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกัน ตอนนี้อยากได้ปืนว่ะยิงไปก็ได้แต่ชุดเกราะมา ปืนนี่คือไม่ drop มาเลย และก็ถึงบ้านเราครับและนี่คือสภาพบ้านเรา แล้วก็แค่นี้แหละ โอ้ยแต่ว่าตอนนี้คือบ้านผมเป็นแบบตัวสีแดงแล้วว่ะดูที่ประตูดิ นี่แสดงว่าตอนนี้ผมเป็นผู้เล่นที่อันตรายเลยใช่ปะถ้ามันขึ้นสีแดงอย่างนี้เนี่ย เอาเรื่องว่ะแสดงว่าเราไปยิงได้หลายคนไงมันก็เลยขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย แล้วก็เอาเรื่องเหมือนกันนั่นเนี่ย เดี๋ยวเก็บของครับแล้วก็เดี๋ยวไปหายิงใหม่ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เจอของจริง เก็บของแป๊บหนึ่ง ไปครับ แต่เราก็มาขี่จักรยานคู่ใจ เฮ้ย ตอนนี้ใน minimap ก็มีคนว่ะเห็นไหม อันนี้มันขยับอยู่นะ แสดงว่ามีคนวิ่งอยู่ นี่เห็นละ ข้างหน้าเราครับ จังหวะนี้ไปแบบเนียนๆแล้วก็เฟิร์บ โอ้ย อะไรก็ไม่ตาย แต่ก็นี่จะสาหัสมากอะมา แล้วก็วิ่งเข้าใส่เลย และก็เรียบร้อยเอาดิ แล้วก็ลูกซอง ป้าง โอ้โห และผมได้ชุดเกราะอีกละของจริง เฮ้ย แล้ว airdrop มาแล้วว่ะ แล้วมันก็ตกที่ไบโอด้วยเนี่ย สวยเลย แล้วมาครับอุ้ย อันนี้คือใช้ปืนหนักเลยเหรอ โอ้ย และ damage โคตรเบาด้วยดิ จะตายไหมในวันนี้เนี่ย โอ้โห อันนี้ของจริง มันใช้ปืน M7 เลยว่ะ ป่ะ เดี๋ยวมันก็น่าจะมา airdrop นะ บอกเลยว่าเดือดแน่ แต่ผมยิงนี่คือ damage น้อยมากอะไม่รู้ว่ามันใส่ชุดอะไร มาครับ ตอนนี้พวกปืนหนักมันก็อยู่ในเมืองละ แล้วหลายคนด้วยอะ แล้วก็โดดไปแบบเนียนๆ ค่อยๆไป แล้วผมโดนไม่กี่นัดนี่คือผมก็ตายเลยนะปืนหนักเนี่ย แล้วก็ต้องรอจังหวะที่มันเผลอ ข้างหน้าเราครับ แต่นี่คือพวกเดียวกันหมดเลยนะพวกนี้เนี่ย ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่นิ่งว่ะ โอ้โหยแล้วดูดิ ยิงไปนี่คือเฮ้ย มาละ โอ้โห แล้วก็ไม่ตายของจริง ผมว่านี่จะเกือบตายอ่ะ ดูดิ เลือดน้อยมาก เอาเรื่องว่ะ แล้วมันก็น่าจะเกราะดีด้วยนะ ยิงไปนี่คือไม่ตายอ่ะ มาไปใหม่ครับ ตอนนี้ฟาร์มัสผมนี่คือใกล้พังละ เดี๋ยวใช้กลเบาพอ โอ้โหย นิดเดียว แล้วก็สวยครับ และก็ร่วงป้าย ดูครับว่า โอ้โห และก็ไม่มีปืนเช่นเคย ไปเดี๋ยวเราก็จะไปบ้านพวกเมื่อกี้ครับ ไอ้พวกมือหนักเนี่ย แล้วก็ใช้กลเบาแล้วก็ลูกซองเช่นเคย ไม่รู้ว่าจะยิงตายเปล่า จังหวะนี้คือ ผมต้องให้เพื่อนยิงแล้ว เพราะว่าปกติเพื่อนมันก็เล่นในมือถืออยู่แล้วไงก็ได้ยิงได้ครับ โอ้ย ตอนนี้มีรถมา แล้วก็ เฮ้ย แล้วก็จอดด้วยนะ น่าจะเป็นพวกมันอะ และก็เรียบร้อยครับเป็นไงล่ะแล้วก็ร่วงไป ปะเราจะได้มีปืนหนักใช้บ้างแล้วไม่รู้จะตกเปล่า และก็สวยโอ้โหปืนหลายก็บอกเลย เก็บมา โอ้โหแล้วดูดิ ถึงว่าครับทำไมพวกมันถึกนะ อะไรว่า ตอนนี้บวกกันอีกละ ตอนนี้มันมีกางเกงไฮกับรองเท้าเหล็กตกนะ แสดงว่ามันใส่ชุดเต็มอะ แล้วก็มาใช้บ้าง นี่ แล้วเราก็ใช้กลบอลเลยก็ไปยิงพวกชุดไฮอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะตาย แต่ก็เราได้ปืนหนักบ้างละ มาเดี๋ยวไปยิงมันครับ แล้วก็มีปืนหนักแล้วเนี่ย แต่เพื่อนนี่คือบวกอยู่นะ ตอนนี้คือเราก็ต้องฝากความหวังให้กับเพื่อนละ เพราะว่า ปกติผมก็เล่นในคอมเลยก็ มาเล่นในมือถืออย่างนี้คือยิงไม่ค่อยได้เลย แต่เพื่อนนี่คือก็เล่นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วนะ เสียงมาเลยครับโว้ยโอ้ย แล้วมาเปิดตรงนี้พอดีถามจริง แล้วก็ร่วงครับเอาดิ แล้วก็ซ้ำไปสวย เอาว่ะตอนนี้ก็ได้มาละ เราได้ QB มาแล้วก็เสื้อเหล็กนะ มันต้องอย่างนี้ นี่เรามีปืนหนักนี่คือยิงได้บ้างละ มาเดี๋ยวกลับบ้านครับตอนนี้ก็ได้ของมาเยอะมากเนี่ย แล้วก็ได้ปืนหนักมาก็หลายกระบอกเลย แล้วจ้า เมื่อกี้ตอนที่เรามีกลเบานี่คือยิงไม่เข้าไงแต่ก็พอมีปืนหนักก็สู้ได้บ้างละ ไป แล้วก็มาถึงบ้านเรา อันนี้บ้านเราก็มีปืนหนักใช้แล้วก็มีหลายกระบอกแล้วตอนนี้เนี่ย เอาดิ แล้วก็เก็บไป แต่ก็เสียดายครับตอนที่เราชิง airdrop เมื่อกี้ก็ เรายังไม่มีปืนหนักนะถ้ามีนี่คือน่าจะนัว แล้วก็มีแค่กลเบาลูกซองเลี้ยวฟาร์มาสอะไรอย่างงี้ กว่าจะยิงได้นี่คือลำบากมากอ่ะเพราะว่า มันก็ยิงไม่ค่อยเข้าครับเจอพวกชุดไทยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ได้มาละ ไปวันนี้ครับแล้วก็มาแค่นี้ดีกว่านะแล้วก็มาสั้นๆพอแล้วเดี๋ยวปรับปุ่มหน่อยแล้วกันเมื่อกี้นี่คือขับรถที่คืออย่างยากเลย ผมได้ปรับปุ่มนะ มาแค่นี้พอครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับแล้วก็เจอกันใหม่วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ